สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี เพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับผมก็ คลิปนี้นะฮะผมก็จะไป เก็บของนะครับ เก็บของที่ กระท่อมไม้ไผ่นะที่ผมสร้างสร้างนะครับ เสร็จแล้วนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะว่า ลักษณะเป็นยังไงนะครับผม ต้องวิ่งครับเพราะว่า รถรถขนของมา ขนของช่วยนะครับ เพราะว่า ตรงนี้มันไกลจาก อ่า มันไกลจากพื้นที่ ชาวบ้านเยอะนะครับ แล้วก็ต้องใช้เครื่องปั่นไฟนะ มันหนักมากก็เลยต้องใช้รถมาช่วยขนนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ นี่ดูข้างหลังนะ โอ้ตรงนี้มีน้ำรั่วตรงนี้นะ มีก๊อกน้ำตรงนี้อันหนึ่ง บ้านหลังแรกของเรานะครับ หลังแรกเสร็จแล้วนะครับ น่าจะล็อกไว้อยู่นะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหลังหนึ่งนะ ตอนนี้นาก็ทำเสร็จแล้วนะครับผม อ่า มีถังน้ำของเราเนาะอาจารย์เนาะ
ดูดิ
เรียกว่า
อันนี้ก็ไม่ตายอย่างนี้เก็บมาอย่างดี
โอเคนะเอาไว้ มีอะไรของเราเนาะ อืม ทีนี้มันมีเพราะว่ามันมีที่ที่ล็อกประตู เหมือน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 หลังเนี้ยมันไม่มีมันหาย เห็นไหมผมก็ไม่เห็นนะ นะครับ เดี๋ยวให้ดูนา นี่ฮะดู ความสวยงาม
ที่ล็อกประตู
โอ้สวยงามมากเลยพี่นาย
อ๋อไม่เห็นตั้งแต่ต้นแล้ว
อืมนะ นี่นะครับนา นาเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ โอ้ไม่ธรรมดา ไม้ท่อนๆเราก็เอาไปนะใกล้ๆนะ ที่ใช้ได้
เอาไปหมดนะครับนะ
อืม
เอาไปทำต่างนั่ง
ครับ อ่านี่ก็เราก็จะ ผมจะให้ไปดูอีกหลังหนึ่งนะครับ แต่ประเด็นคือประตูห้องน้ำไม่เออประตู เราไม่ได้เอาประตูไอ้กุญแจมานะเพราะว่ามันล็อกอยู่นะครับ อ๋อหลังนี้ไม่ได้ล็อกเดี๋ยวไปดูก่อน มีน้องหมาด้วยนะ แล้วก็อันดับแรกเลยนะเราต้องเก็บเต็นท์ แคมป์ของเรานะครับ ที่เราเตรียมไว้นะวันนั้นที่เรามา โอ้ ไฟเอียงเลย ไฟเอียง นะครับดู จริงๆว่าจะมานอนสักวันนะครับ ก็ไม่ได้มานอนสักวัน เพราะว่า มันพื้นที่ค่อนข้างจะลำบากนะครับ ไม่มีห้องน้ำแล้วก็ เดินทางออกเข้าออกยากมาก ผมเดินจากอ่า ผมเดินจากที่ที่เราจอดรถมาในประมาณ กิโลหนึ่งนะครับ จากนี้มาหนึ่งกิโล นะครับ ก็ค่อนข้างจะไกล นะครับ ก็สู้ครับ เราสู้ก็เลยทำให้เรางานจบตอนนี้นะฮะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะเก็บของกันนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับ เราต้องแบกเครื่องปั่นไฟนี่ประมาณจริงๆแบกสี่คนนะ แต่ว่ามีแลมโบ้คนหนึ่งนะ ก็เลยขออาสาคนเดียวนะครับผม ดูฮะ โอ้ไปแล้วทุกคน ไปแล้วฮะ ไปแล้ว น้ำหนักของเครื่องปั่นไฟเนี่ย เยอะมากนะครับ เพราะว่า มันหนักจริงต้องแบกหลายคนนะ มันลำบากจริงๆนะฮะ ค่าน้ำมันก็หมดไปเยอะเลย นะครับผม โอเคนะครับ
หลายพันแล้วเนี่ย
วันนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ที่ ผมจะรีวิวบ้าน ไม้ไผ่นะครับ บนป่าบงเปียงหลังนี้นะครับ ก็ตอนนี้เราเสร็จแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ข้างในและก็ห้องน้ำนะครับ เป็นยังไงนะครับผม ดูเลยนะครับ อ่า ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนนะ ก็เดินจากตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ติดกับลำคลอง ที่ก็ขุดนะ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็น พื้นชั้นวางนะครับ เขาจะวางของตรงนี้นะ ซึ่งไม่ได้ทำไว้ให้นั่งนะครับ แล้วก็ ด้านล่างก็จะเป็นนาข้าบันไดนะครับ แล้วก็จะมีราวข้างหน้า ที่ผมทำเป็นข้าวหลามตัดนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็ บนบ้านนะครับ ด้านข้างนะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบบ้าน วิถี วิถีชีวิตบนดอยนะครับเพื่อนๆนะ นี่ครับ นี่ก็เป็นทางเดินที่เราไปห้องน้ำนะครับผม ดูในห้องกันนะ อ่า หน้าต่าง นะครับ หน้าต่างก็เป็นไม้ไผ่บานเดียวนะ ทำโครงวงกบเป็นไม้นะครับ ส่วนตัวหน้าต่างก็เป็น โครงหน้าต่างเป็นไผ่นะ อ่า นะครับดู โครงสร้างนะครับ คือบ้านหลังนี้รับน้ำหนัก คนที่ขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะประมาณ ผมให้ไม่เกินห้าร้อยนะ แต่จริงๆมันได้ แต่ว่าคือจริงๆคนที่มามาแค่สองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้รับอะไรเยอะ ส่วนน้ำหนักข้างบนก็ไม่น่าจะถึงสองตัน นะครับ โครงสร้างก็แข็งแรงนะครับผม เนี่ยเป็นโซลาร์เซลล์นะ เป็น มีแบตเตอรี่ มีอะไรพวกนี้เนาะ เนี่ย อ่า นะครับดู มีสวิตช์ไฟตรงนี้นะครับ อันนี้ก็แต่งสวยงามนะครับผม ประตูประตูก็เป็น โครงวงกบเป็นไม้นะครับส่วน ประดับตรงนี้เป็นไผ่ นะครับซึ่งซึ่งสวยงามนะ โอเคตรงนี้ก็เรียบร้อยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันนะครับผม ผมก็จะล็อกให้ลูกค้านะครับตรงนี้ ล็อก ให้ลูกค้าตรงนี้นะครับ เดินเข้ามานะครับต่อไป เดินขึ้นไปข้างหลังนะครับ ไม่ต้องเดินพื้นนะ อ่า ห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า เมตรคูณหนึ่งคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็ประมาณเฉลี่ย กี่ตารางเมตรอะประมาณสาม สามตารางเมตรนะครับ สามหรือสี่ตารางเมตรนะฮะประมาณ นี้มีฝักบัวตรงนี้นะครับ นี่ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำไม้ไผ่นะครับห้องน้ำไม้ไผ่ แบบนี้นะซึ่ง อยู่ได้นานนะครับเพราะว่าเราไม่ได้อาบน้ำทุกวัน นะครับหนึ่ง ไม่ได้อาบน้ำทุกวัน สองก็คือ เป็นสถานที่แบบท่องเที่ยวนะครับเป็นที่พักโฮมสเตย์เนี่ย ก็จะมีเวลาให้ลูกค้ามาพักเป็นช่วงๆนะครับซึ่งมันไม่ได้ใช้ทุกวัน ถึงจะใช้ทุกวันก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า สองชั้นนะครับเราเราก็ทำแน่นหนานะครับเราก็เลือกวัตถุดิบที่ดีแล้วก็พื้นเป็นปูนแล้วก็มีขอบ ขอบตรงเนี้ยผมก็จะก่อขึ้นมาประมาณห้าเซนถึงสิบเซนนะ ก็หายห่วงนะครับก็ไม่ ไม่ต้องกลัวเรื่องความชื้นนะครับผม อ่าแล้วก็ นะครับหลายคนนะครับผม หลายคนก็สงสัยนะว่า ว่ามันจะอยู่ได้นานไหมนะครับก็ขอบอกตรงนี้เลยนะครับ คือบ้านไม้ไผ่สมัยนี้นะครับเรามีวิธีการป้องกันมอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมอดจะไม่กิน นะครับแล้วก็ ความทนทานเนี่ยจริงๆไม้ไผ่เหล็กปูน ไม่ต่างกันนะครับถ้าปูนกับเหล็กเราไปทิ้งไว้กลางแดดกลางฝนไม้ไม้จริงก็เหมือนกัน ก็ผุเหมือนกันนะฮะไผ่ก็เหมือนกันนะครับที่ที่สำคัญที่สุดคือหลังคา นะก็คือถ้าหลังคาเราเนี่ยเราออกแบบค่อนข้างจะดีนะสมมติอ่ะ ผมหลังคาผมสามชั้นนะครับ มันจะทำให้ไอ้ส่วนที่มันไม่โดนแดดเนี่ยมันก็จะทนไอ้ส่วนที่โดนแดดโดนฝนน่ะ ก็จากประสบการณ์นะครับก็ประมาณสิบปีสิบปีพอได้นะครับผมสิบปีนะซึ่งมันก็คุ้มถ้าเกิดว่าเราทำธุรกิจนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่แบบพี่ๆหลายคนที่ถามว่าจะทนไหมนะจริงๆก็คือทน ทนนะครับสิบปีก็คุ้มนะจริงๆนะ แล้วก็ก็แล้วแต่ลูกค้าอีกว่าถ้าคนไหนที่แบบ หรือพี่ๆคนไหนที่อยากจะทำก็เอาเป็นหลังคาแผ่นเรียบก็ได้นะครับเป็นเหล็กเมทัลชีตก็ได้ที่เป็นแผ่นเรียบแล้วก็สีที่เหมือนกับไผ่ซึ่งมันจะดูเป็นธรรมชาตินะครับ นะครับก็สำหรับ คลิปนี้นะบรรยากาศเนาะแล้วก็ดูข้างหลังนะจะมีโซลาร์เซลล์ข้างหลังเนาะ นี่นะครับ มีเรามีโซลาร์เซลล์ตรงนี้นะเพราะเพื่อให้ ใช้ไฟแบบธรรมชาติเนาะ ซึ่งไม่มีไฟฟ้านะครับตรงนี้นะ โอเค โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับเพื่อนครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผมใช้เวลากับตรงนี้ประมาณเกือบสองเดือนนะครับที่แบบ สร้างบ้านสองหลังนี้เสร็จนะก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ช่วยกันเนาะแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ